พิธีนี้ถ้าทำกันจริงๆก็จะเยอะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็การสู่ขวัญได้ทำไปในภาคเช้าแล้วนะครับก็ พี่น้องม้งเนี่ยเวลาสู่ขวัญก็จะทำ ในหอในเรือนนะครับทำในที่ ข้างนอกก็จะไม่ค่อยนิยมเพราะว่า พี่น้องม้งเนี่ยจะมีผีบ้านผีเรือนนะครับก็จะทำในบ้านถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าทำข้างนอกก็จะไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ คือเราจะอ้างอิงเอา ผีบรรพบุรุษในในเรือนกับผีบ้านผีเรือน กับพ่อหมอหมอผีเนี่ยนะถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีกันในหมู่ในในในบ้านแล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพิธีนะครับเป็นขวัญกำลังใจจากท่านนายอำเภอที่มาสู่ขวัญและมากล่าวแสดงความยินดีแล้วก็มา มัดข้อไม้ข้อมือให้กับ พระผู้นำใหม่ของท่านสามท่านนะครับ ครับก็ต้อง กราบขอขอบคุณ ท่าน ในอำเภอเชียงคำนะครับท่านธวัชจรัสวรพัฒน์นะครับท่านปลัดอาวุโสพิสุทธิศักดิ์ธรรมวุฒิสุขนะครับท่านปลัดกสิดิตอินปันนะครับท่านปลัดอำเภอประจำศูนย์ดลบุญธรรมอำเภอเชียงคำ ท่านปลัดโจนะครับ
ใจ นะครับก็ขอฝากนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราไว้ด้วยนะครับในส่วนของอำเภอเองนะครับในอำเภอก็จะดูแลผู้ใหญ่กับผู้ช่วยนะครับ สิ่งไหนที่เป็น สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับก็บอกผ่านทางผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอแล้วก็ทางส่วนราชการก็พร้อมที่จะช่วยดูแล สุขของเรานะครับผ่านผู้ใหญ่บ้านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทั้งสสี่หมู่บ้านตลอดถึงสมาชิกอบตนะครับท่านประธานสภานะครับแล้วก็ท่านสมาชิกอบต เฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่าน ประธานสมาคมม้งนะครับท่านประหลวงทวีนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องหมู่
ครับก็ขอฝากนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราไว้ด้วยนะครับในส่วนของอำเภอเองนะครับในอำเภอก็จะดูแลผู้ใหญ่กับผู้ช่วยนะครับ สิ่งไหนที่เป็น สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับก็บอกผ่านทางผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอแล้วก็ทางส่วนราชการก็พร้อมที่จะช่วยดูแล สุขของเรานะครับผ่านผู้ใหญ่บ้านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ